สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวเป็นสกุชี่แท้ที่เข้ามาใหม่นะคะ แล้วก็จะมาอัปเดตสินค้าที่เหลือกันด้วยนะคะ ก็ช่องทางการติดต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้ง ID Line แล้วก็ IG ดูรูปสินค้าไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ก็มาเริ่มดูกันที่อย่างแรกกันเลยนะคะ ตัวแพ็กเกจนะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ นี่เลยนะ นี่เลยนะคะก็นี้เป็นของไฮยารุนะคะ อันนี้คือเราจะให้ลูกค้าไปใส่เอาเองนะคะ ก็อันนี้นะคะ ราคาชิ้นละ120 บาทนะคะ เป็นแก้วมังกรของไฮยารุนะคะ เริ่มแรแล้วนะ ต่อมานะคะก็จะเป็นของคาเฟ่ดีเอ็นที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็จะมีลายประมาณนี้เลยนะคะ สามารถทักไลน์มาดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ เพราะว่าอันนี้เราจะให้ดูลายคร่าวๆนะคะ อย่างแรกนะก็จะเป็นลายของโดนัทนะคะ เป็นโดนัทโดนกัดแบบนี้นะคะ เป็นรุ่นเก่านะ นี่เลยนะคะ จะเป็นแท็กนะคะ ราคาติดอยู่ 390 บาทนะคะ แต่เราขายแค่ชิ้นละ 180 บาทเท่านั้นนะคะ มีเป็นมาการองสีเขียว สีฟ้า แยมโรแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยเนาะ คือแบบชิ้นจิ๋วแต่คือแบบสโลว์มากๆเลยนะคะ แล้วก็เริ่มแรแล้วนะคะ แล้วก็จะมีเป็นไอติมสีนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือแรมากๆนะคะ นี่เลยคร่าวๆประมาณนี้นะคะ ราคาชิ้นละ 180 บาทค่ะ เป็นของคาเฟ่ดีเอ็นนะ ต่อมานะคะก็จะเป็นซูชิแบบมีตำหนิโรงงานนะคะ ก็แพ็กเกจก็จะเป็นของซันชิอีแลนด์นะคะ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจนะ อันนี้มี ball chain ให้นะคะ อย่างนี้เลย ตัวสกุชี่นะคะก็จะนิ่ม slow นะคะ เป็นแบบมีตำหนิจากโรงงานนะคะ มากน้อยแล้วแต่ชิ้นนะ ก็จะเป็นตัวอย่างตำหนินะคะ จะเป็นรอยแตกๆนะคะ แต่ตัวสกุชี่ก็ยังนิ่ม slow เหมือนเดิมเลยนะคะ มีแค่3ชิ้นนะ นี่ ราคาชิ้นละ50 บาทนะคะ เป็นซูชิแบบมีตำหนินะคะ เวลาสั่งระบุด้วยนะคะ ต่อมานะก็จะเป็นแบบงานไม่มีตำหนินะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นซูชิข้าวปั้นแบบนี้ อันนี้ไม่มี ball chain ให้นะคะ ตัวสกุชี่นิ่ม slow นะคะ งานเนียนนะ อันนี้เป็นแบบไม่มีตำหนินะคะ มีแค่3ชิ้นเหมือนกันเลยนะ เป็นพวกนี้นะคะ อันนี้แบบไม่มีตำหนินะคะ ราคาชิ้นละ70 บาทค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นบันของพี่สแตมนะคะ อันนี้เป็นตัวใหม่เลยนะ ก็นี้จะเป็นแท็กนะคะ เป็นแบบนี้เลย ก็แพ็กเกจนะคะ เคยแกะแล้วนะคะ ครั้งหนึ่งนะ แต่ว่าตัวสกุชี่ไม่มีตำหนินะคะ แล้วก็แพ็กเกจออกจะยับหน่อยนะคะ อันนี้คือความ slow นะคะ slow มากๆ แล้วก็ตอนนี้เริ่มหายากแล้วนะคะ ราคาชิ้นละ 150 บาทค่ะ เป็น บันของพี่สแตมนะคะ ก็มาเริ่มดูกันที่ของเหลืออย่างแรกกันเลยนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยเป็นสาขามมนะคะ เป็นสินค้าพร้อมส่งนะตัวนี้ คือจะมาเติมเรื่อยๆเลยนะคะ ก็มี 3 สูตรนะคะ จะเป็นสูตร charcoal สูตรมัทฉะนะคะ แล้วก็จะเป็นสูตร นมสดนะคะ นี่เลยนะ เป็นสูตรนมสดนะคะ ก็นี้ราคาซองละ25 บาทนะคะ เป็นสครับมมนะ นี่เลยนะคะ นี่เลยซองแบบ วัวตัวอ้วนๆไปเลยนะคะ คือซองละ25 บาทคือคุ้มค่ะ เป็นสครับมมนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นแคลเซียมสูงนะคะ ก็อันนี้ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่เนาะ ก็นี้จะเป็นอย.นะคะ นี่เลย ก็คืออันนี้นอกจากทำให้สูงแล้วก็ยังทำให้ฟันแข็งแรงนะคะ ใครที่เป็นนักวิ่งอะไรแบบนี้ก็สามารถซื้อไปลองทานได้นะคะ ราคากล่องละ 390 บาท ซื้อ 1 แถม 1 ไปเลยนะคะ คือคุ้มมากๆ 390 ได้ 2 กล่องนะคะ แล้วก็มีใบแนะนำอะไรแบบนี้ไปให้ด้วยนะคะ นี่เลย นี่ อย่างต่อมานะคะก็จะเป็นของแท็กนะคะ อย่างแรกเนาะก็จะเป็นคิตตี้แบบนี้นะคะ เป็นของปี 2014 นะคะ แต่ว่าตัวนี้จะไม่มีแท็กนะคะ มีลายเส้นของแท้นะคะ เป็นตำหนิเป็นรอยแตกๆ แครกๆแบบนี้นะคะ ก็ราคา 90 บาทเท่านั้นนะคะ ถูกมากๆเลยนะคะ แรมากๆ ก็อันนี้จะเป็นช็อกโกเอแคร์ของ ชูครีมนะคะ อันนี้เป็นรุ่นเก่านะ มีตำหนิเป็นรอยแบบนี้นะคะ คือเป็นรอยสีลอกนะ ตามกาลเวลานะคะ อันนี้ราคา 160 บาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเกี๊ยวซ่าแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ ก็อันนี้จะเป็นแท็กค่ะ นี่เนาะ แท็กคือแบบใหม่มากๆนะคะ ตัวสกูชี่ไม่มีตำหนิเลยนะคะ แต่ว่าแพ็กเกจออกจะยับ แล้วก็ติดสกอตเทปแบบนี้ไปให้นะคะ เราได้มา1,000 กว่าบาทนะคะ ขอขายที่ราคา 400 บาทเท่านั้นนะคะ คือถูกมากๆเลยนะ ไม่ค่อยมีขายในไทยนะคะ แล้วก็จะมีเป็น นี่เลยนะคะ จะเป็นคิตตี้ ของซาริโอหรือเปล่า นี่นะคะ เป็นของรุ่นเก่านะคะ ก็อันนี้ จะมีลายเส้นนะคะ จะเป็นของปี 2010 นะคะ ก็นี้จะเป็นลายเส้นนะคะนี่ ตัวสกุชี่เนื้อก็จะนิ่ม slow นะคะ นิ่ม slow นิดๆแบบนี้นะคะ ยังไม่ได้แกะแพ็กเกจเลยนะคะ ราคาชิ้นละ 390 บาท ส่งฟรี EMS นะคะชิ้นนี้ แล้วก็จะเป็นแท็กของ My Melody นะคะนี้เป็นรุ่นเก่านะคะ ปีของปี 2015 นะ อันนี้ก็จะเป็นลายเส้นนะคะ นี่เลย มีตำหนิโรงงานนิดหน่อยนะคะ ราคา 190 บาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นอมยิ้มนะคะ อันนี้เป็นของซาริโอเหมือนกันเลยนะ ก็จะมีตำหนิตรงก้านนะคะ แต่ว่าเป็นรุ่นเก่าของปี 2014 นะคะ ชิ้นนี้ นี่นะคะ ก็ราคา 180 บาทนะคะ แรงมากๆเลยเนาะ แล้วก็จะมีเป็นป๊อปคอร์นคิตตี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแท็กค่ะ นี่เลยนะ ลายเส้นนะคะ จะเป็นของปี 2014 เหมือนกันเลยนะคะ ราคาชิ้นละ 190 บาทนะคะ คือถูกมากๆเลยนะ แรงมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็น QP นะคะอันนี้ก็จะเป็นแท็กค่ะ อันนี้ราคา 190 บาทนะคะ เป็น QP แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นของ QP เหมือนกันเลยนะคะ ก็มีแท็กนะ มีแท็กนะคะ แป๊บหนึ่งนะ อันนี้ก็จะเป็นแท็กนะคะ นี่เลย แรงมากนะคะ ตัวนี้ราคา 180 บาทนะคะ 180 บาทเนาะ เพราะว่าแท็กมันหลุดนะคะ ตัวนี้ก็ราคา 190 บาทนะคะ แต่ว่ามันจะมีตำหนินะคะ นี่เนาะ นี่เลย เป็นตำหนิแตกๆแบบนี้นะคะ ก็นี้จะเป็นแท็กนะคะ แต่ว่าตัวนี้คือแรงมากๆ อันนี้นะคะ ราคา 190 บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะ จะเป็นองุ่นไอบลูมนะคะ อันนี้ก็น่าจะมีตำหนิเล็กน้อยนะคะ แต่ว่ายังไม่เคยแกะนะ ราคา 400 บาทนะคะ เป็นรุ่นเก่าเลยนะคะ อันนี้คือหาแทบไม่ได้แล้วนะ ต่อมานะคะ จะเป็นข้าวโพดนะคะ อันนี้เป็นของแบรนด์ญี่ปุ่นนะ อันนี้ก็จะเป็นแท็กนะคะ นี่นะ ตัวสกุชี่นะคะ ก็ไม่มีตำหนิเลยนะคะ ถ้ามีก็เล็กน้อยนะ อันนี้นะคะ ราคา 180 บาทค่ะ แล้วก็จะมีเป็นคาปีแบบนี้นะคะ ราคา 130 บาทเนาะตัวนี้ 130 นะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบสคูแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ยังมีอยู่นะ นี่เลยนะคะ ก็ราคา 200 บาทนะคะ เป็นแบสคู แล้วก็จะมีเป็นสีนี้ด้วยนะคะ นี้ก็ 200 บาทเหมือนกันเลยนะคะ เป็นแบบรุ่นเดียวกันกับตัวเมื่อกี้นะคะ นี่ก็จะเป็นแท็กค่ะ นี่เนาะ 200 บาท แล้วก็จะมีเป็นแซมมี่ไอติมนะคะ เป็นไอติมของแซมมี่นะคะ เป็นของลูซิโอ ไม่ใช่แซมมี่ นี่นะคะ ก็อันนี้ราคา 180 บาทนะคะ ใหม่มือหนึ่งเลย จะเป็นของดิสนีย์นะคะนี้ก็คือ rare มากๆนะคะ นี้ก็จะเป็น tag นะ ก็นี้ราคา 300 บาทเท่านั้นนะคะ ถูกมากๆ rare แล้วนะคะ ไม่ค่อยมีขายนะคะ ก็นี้จะเป็นไอติมนะคะของ The Best School เหมือนกันเลยนะคะ เป็น Sweet Mascot เนาะ อันนี้ก็มีตำหนิเล็กน้อยนะคะ ราคา 190 บาทนะคะ อันนี้ rare มากๆเลยนะคะ ก็คือแบบ rare 180 นะคะ แล้วก็จะมีเป็นอันนี้นะคะ จะเป็นคล้ายๆแก้วมังกรนะ หรือว่าขนมปังโรยงานะคะ สามารถเรียกได้2แบบนะคะ อันนี้เราได้มา1,000 กว่าบาทเลยนะคะ แต่เราขายแค่ 450 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าแพงขอโทษมากๆเลยนะ นี่ 450 นะคะ แล้วก็จะเป็นเจดีมนะคะ อันนี้เป็นรุ่นเก่านะคะ ราคาชิ้นละ 100 บาทเท่านั้นนะคะ นี่เนาะ นี่เลย ชิ้นละ 100 บาทนะคะ ต่อมานะคะก็จะมาดูกันที่พวกแพ็กเกจนะคะ อย่างแรกเนาะก็จะเป็น ขวดนมไอบลูมนะคะ อย่างนี้เลยนะ ก้อนนี้เป็นของปล่อยนะคะ แพ็กเกจก็ปิดไม่ได้นะ แต่ว่าซ่อมเทปกาวให้แล้วนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ตัวสกุชี่นะคะ ก็จะมีตำหนิตรงจุกนะคะ แล้วก็ตรงคอนะ จุกจะไม่มีนะคะ ก็คือจุกหลุด ส่วนแพ็กเกจก็จะยับนิดหน่อยนะคะ แต่ตัวสกุชชี่เนื้อก็จะนิ่ม slow นะคะ แล้วก็ตรงลำตัวแบบนี้จะไม่มีเลยนะคะ ราคา 380 นะคะ บางร้านพัน up แล้วนะคะ แล้วก็จะมีเป็นกระต่ายไอบลูมนะคะ ก้อนนี้เหลือชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ เนื้อดีนะคะ นิ่มแล้วก็ slow นี่เลยนะคะ แพ็กเกจจะปิดไม่ได้นะ แต่ว่าตัวสกุชชี่ไม่มีตำหนิเลยนะคะ ชิ้นละ 280 บาทนะคะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะเป็น Beauty Well นะ อันนี้แพ็กเกจยับนะคะ เนื้อก็นิ่ม slow นะคะ เริ่ม rare แล้วนะคะ บางร้าน 600 กว่าบาทเลยนะ นี่เลยอันนี้จะเป็นแพ็กเกจนะคะ สีสันสวยงามพระราม 8 เวอร์นะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ 390 บาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นน้องข้าวแกงนะคะ น้องข้าวแกงเหลือ 3 ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ มีแต่สีนี้สีเดียวนะ เนื้อก็จะนิ่ม slow นะคะ เป็นสินค้ามีตำหนิจากโรงงานนะคะ ราคาชิ้นละ 150 บาทเหมือนเดิมเลย อย่างต่อมานะคะก็จะเป็นแพทแพทซูนะ นี่มีแพ็กเกจแล้วก็ acrylic tag นะคะ เป็นของปล่อยนะ สามารถทักมาดูตำหนิได้นะคะ เป็นไซส์จัมโบ้ราคาชิ้นละ 600 บาทนะคะ แล้วก็จะเป็นกระเป๋าผ้าแบบนี้นะคะ เหมือนที่เคยรีวิวไปเลยนะ อันนี้คือรับมาเพิ่มได้แค่ 3 ใบนะคะ ราคาใบละ 90 บาทนะคะ นี่เลยเนาะมาแค่ 3 ใบนะคะ แล้วก็จะเป็นจัมโบ้ของพูนิมารุนะคะ อันนี้ราคา 820 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นขนาดไซส์จัมโบ้นะ เป็นของใหม่มือหนึ่งนะคะ ใหญ่กว่าจัมโบ้คือแบบใหญ่เวอร์วังอลังการมากๆนะคะ 820 บาทนะ แล้วก็จะเป็นเค้กนะคะ นี่เป็นของปล่อยเหมือนกันเลย นี่เลยนะคะ จะเป็นเค้กนะ อันนี้ราคา 250 บาทนะคะ แล้วก็ จะมีเป็น ม้ายูนิคอร์นของยูมิโนะนะ อันนี้เป็นของปล่อยเหมือนกันเลยนะคะ ราคา 220 บาทเท่านั้นนะคะ ทักมาดูตำหนิได้นะคะ ตำหนิคือแบบน้อยมากๆนะคะ แล้วก็เริ่มแรนะ เป็นของยูมิโนะราคา 220 บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะก็จะเป็นพีฟนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวแพ็กเกจนะคะ นี่เลย ก็มีมาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ นี่เป็นแค่ตัวอย่างนะ ราคาซองละ 89 บาทเท่านั้นนะคะ คือแบบถูกมากๆเลยนะ นี่เลย เป็น tomato พีชนะคะ อันนี้ทำให้ขาวนะคะ ต่อมานะจะเป็นดีท็อกนะคะ ดีท็อกแบบนี้เลยนะคะ ก็อันนี้เอาไว้ล้างสิ่งสกปรกออกจากร่างกายนะคะ ก็คือสิ่งสกปรกออกจากหน้านั่นเองนะคะ ก็อันนี้ซองละ 35 บาทนะคะ 3 ซอง 100 บาทนะคะ คือแบบคือมันดีมากๆนะคะ ก็เลยมาแนะนำนะคะซองละ 35 บาท 3 ซอง 3 ซอง 100 บาทค่ะ อย่างสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกมินิชิ้นละ 10 บาทนะคะ ก็จะมีลายประมาณนี้เลยนะคะ นี่เนาะ อันนี้ชิ้นละ 5 บาทนะคะ เป็นแบบมีตำหนิโรงงานนะ มีแค่ 2 ชิ้นนี้นะคะ ราคาชิ้นละ 5 บาท แล้วก็จะเป็น ชิ้นละ 10 บาทต่อมานะ จะเป็นพวกนี้นะคะ ชิ้นละ 10 บาท คือคละๆกันแบบนี้นะคะ มีพอนเดอริง อันนี้ก็มีหลายสีเหมือนกันเลยนะคะ ชิ้นละ 10 บาท คือเอาไปขายต่อได้กำไรดีงามมากนะคะ นี่เลยเนาะ สนใจทักมาดูรูปทางไลน์ได้นะคะ ก็ถ้าใครสนใจสินค้าชิ้นไหนก็สามารถทักมาสอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย